เฮ้ย ห้ามขึ้น
ฮะ ขึ้นได้เหรอ มีคนปะ ฮะ มีคนไหม
เฮ้ย จะบ้าเหรอ
กูเหงา กูไม่มีเพื่อน มีเหี้ยอะไรเต็มเลย
หวัดดี
แกกลัวแกเหงาฉันก็เลยโทรมาหา
โอ้โหมึงปีนนี้เลยเหรอ
จ้องลงมา
<laughs> ไอ้นี่มันดื้อมากเลย
ระวัง
อยากชวนเพื่อนมาเล่นเข้ามาดูด้วยอะ
ฮัลโหล แกไม่มาเที่ยวบ้างเหรอ
เอ็กเนี่ยว่าให้ถ่ายรูปด้วย
ไปเที่ยวกับพี่ดิ
ให้ถ่ายรูปด้วย
พี่จะให้ไปได้ไหม
เฮ้ยอย่าไออัศบิน
เฮ้ยไม่ใช่อัศวิน
เฮ้ยอย่า เฮ้ยโอ้ย
เสียงดังกันได้ไหม ดื้อเป็นลิงเลย
มันจะตีกูช่วยด้วย ฮะ